สมัยเฮลเลนิสต์เป็นยุคสมัยที่เริ่มขึ้นหลังจากอเล็กซานเดอร์มหาราชสิ้นพระชนม์คือในช่วง 323 ปีถึง 146 ปีก่อนคริสตกาล เป็นยุคหลังมีชัยชนะเหนือจักรวรรดิเปอร์เซีย ไปจนถึงพ่ายแพ้ให้กับจักรวรรดิโรมัน เป็นห้วงเวลาที่อารยธรรมของกรีกได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดทั้งในยุโรปและเอเชีย ตลอดเวลากว่า 100 ปีนี้ มีการศึกสงครามสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง เหล่าแม่ทัพนายกอง ขุนพลสู้ศึกหลายต่อหลายนายได้ฝากชื่อเสียงเอาไว้มากมายและในวันนี้ Abdulthaitube จึงได้คัดสรรมานำเสนอให้ชมกันใน 8 นักรบผู้น่าเกรงขามแห่งสมัยเฮลเลนิสต์จะมีอะไรบ้างไปติดตามกันครับเที่ยวส่วนตัวไม่จำกัด กำหนดวันเดินทางและงบได้ เน้นใช้เวลากับสถานที่ ให้ Artralux ออกแบบเส้นทางเฉพาะคุณ โทร 02 047 0083 และ Line @artralux @artralux 1. ทหารม้าทาเรนไทน์ ทหารม้าทาเรนไทน์เป็นกองทหารที่ติดอาวุธด้วยทวนสองด้าม โล่ทรงกลม และหอกสั้นหรือดาบพร้อมทั้งม้าคู่ใจ มีชื่อเสียงและเชี่ยวชาญในด้านการต่อสู้ที่รวดเร็ว ราวกับพายุฝนที่พุ่งเข้าใส่กลุ่มศัตรูได้จากระยะไกล ทหารม้าทาเรนไทน์เป็นที่ต้องการอย่างมากของกองทัพเฮเลนิสต์และได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญของกองทัพเฮเลนิสต์หลังจากการสิ้นพระชนม์ของอเล็กซานเดอร์มหาราช นอกจากนี้ยังมีบันทึกของขุนศึกในสมัยนั้นที่เผยให้เห็นว่ามีการรับสมัครกองทหารม้าทาเรนไทน์เพื่อเข้าร่วมรบในสมรภูมิที่แปลกใหม่เป็นการผจญภัยที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน 2. กองทหารโล่เงิน เป็นที่ทราบกันดีว่าศูนย์กลางของกองทัพของอเล็กซานเดอร์มหาราชนั้นก็คือทหารราบมาซิโดเนียของเขาเอง แต่หนึ่งในกองทหารราบย่อยที่มีชื่อเสียงที่สุดในบรรดาทหารเหล่านี้ก็คือ Hypaspists หรือที่เรียกกันง่ายๆว่ากองโล่ที่คอยยืนหยัดในการต่อสู้ในยุทธการที่แม่น้ำกราไนคัสไปจนถึงครั้งที่อเล็กซานเดอร์กลับมายังบาบิโลนซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้อยู่เบื้องหลังชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของเขา ความภักดีของกองทหารโล่เงินมีความสำคัญต่อกษัตริย์มาซิโดเนียเป็นอย่างมากจนทำให้อเล็กซานเดอร์ได้มอบเกียรติยศแก่กองทหารเหล่านี้เป็นการตอบแทนและในระหว่างการสู้รบที่นองเลือดในอินเดียอเล็กซานเดอร์ก็ได้เปลี่ยนชื่อนักรบชั้นยอดเหล่านี้ว่าโล่เงินตามอาวุธคือโล่เคลือบเงินที่ได้มีการจัดหามาให้ใหม่เพื่อใช้สำหรับปกป้องผู้นำและเมื่ออเล็กซานเดอร์สิ้นชีวิตทหารผ่านศึกในวัยชราเหล่านี้ก็กลายเป็นทหารที่น่าเกรงขามที่สุดกลุ่มหนึ่งในโลกซึ่งผู้คนเหล่านี้เองก็คือผู้ที่ได้รับมรดกจากอาณาจักรของอเล็กซานเดอร์สืบทอดต่อมา 3. ชาวอากริเนียน ชาวอากริเนียนเป็นทหารราบที่เชี่ยวชาญในการจู่โจม เป็นชนเผ่าที่ตั้งอยู่ด้านบนสุดของหุบเขา Strymon หรือในปัจจุบันคือทางตอนใต้ของประเทศบัลแกเรีย โดยอาวุธที่ใช้เป็นอาวุธเบาอย่างหอกและดาบ ซึ่งทหารราบชาวอากริเนียนเหล่านี้เป็นหน่วยสนับสนุนที่สำคัญสำหรับอเล็กซานเดอร์มหาราชในทุกสมรภูมิ เพราะทหารกลุ่มนี้มีความชำนาญทั้งในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและที่ราบสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทหารชาวมาซิโดเนียของอเล็กซานเดอร์ไม่สามารถทำได้ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นหน่วยทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหน่วยหนึ่งของอเล็กซานเดอร์ 4. ทหารม้าแห่งกองทัพมาซิโดเนีย อเล็กซานเดอร์มหาราชมักจะเป็นผู้นำทัพทหารม้าแห่งกองทัพมาซิโดเนีย หรือที่เรียกว่า The Companions ด้วยตนเองเสมอ ซึ่งหน่วยนี้จะประกอบไปด้วยทหารม้าคู่หูของอเล็กซานเดอร์ที่เรียกว่า hetairoi ซึ่งเป็นหน่วยโจมตีที่โด่งดังในกองทัพโดยจะเชี่ยวชาญในการพุ่งเข้าใส่ศัตรูจากด้านข้าง สำหรับชุดเกราะของ The Companions จะโดดเด่นเป็นอย่างมาก เนื่องจากทำมาจากทองสำริดหรือไม่ก็หนังสัตว์ พร้อมทั้งยังสวมเครื่องป้องกันส่วนขาและคอที่ทำมาจากโลหะอีกด้วย 5. นักธนูชาวครีต แรกเริ่มเดิมทีนั้นชาวกรีกบนแผ่นดินใหญ่ให้การยกย่องและยอมรับนับถือกองทหารของนครรัฐกรีกโบราณที่ติดอาวุธด้วยหอกและโล่เป็นหลัก เนื่องจากชาวเกาะครีตซึ่งเป็นถิ่นทุรกันดารที่นิยมใช้ธนูเป็นอาวุธมากกว่า จึงทำให้ชาวกรีกค่อนข้างดูแคลนชาวเกาะครีตอยู่ไม่น้อย แต่ในยุคเฮลเลนิสต์นักยิงธนูได้กลายมาเป็นนักรบที่น่าเกรงขามและได้รับการยกย่อง และในอีกหลายศตวรรษต่อมากองทัพกรีกและโรมันได้คัดเลือกนักธนูที่เชี่ยวชาญจากเกาะครีตมาเป็นทหารรับจ้างเพื่อยกระดับให้แก่กองทัพของตน ขณะเดียวกันนักธนูชาวครีตก็เริ่มพัฒนาตนเองด้วยการติดตั้งดาบและโล่ขนาดเล็กเพื่อป้องกันตัวหากต้องต่อสู้กับศัตรูในระยะประชิด 6. กองทัพศักดิ์สิทธิ์แห่งคาร์เทจ เป็นที่ทราบกันดีว่ากองทัพชาวคาร์เทจมักใช้ทหารรับจ้างซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองมากกว่า การยอมจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อว่าจ้างกองทัพกำลังมืออาชีพนั่นทำให้ชาวคาร์เทจมีเงินทุนหมุนเวียนอย่างมาก ดังนั้นโอกาสที่พลเมืองชาวคาร์เทจแท้ๆจะได้เข้าร่วมต่อสู้ในกองทัพจึงมีน้อยมาก แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อยกเว้นสำหรับคนกลุ่มเดียวก็คือกองทัพศักดิ์สิทธิ์ กองทัพศักดิ์สิทธิ์เป็นกองกำลังทหารราบชั้นยอดของกองทัพชาวคาร์เทจซึ่งประกอบไปด้วยพลเมืองที่เป็นชนชั้นสูง พกพาอาวุธและชุดเกราะที่มีคุณภาพและราคาแพง โดยพวกเขาจะเข้าร่วมปะทะพร้อมอาวุธครบมือ ทั้งหอก ดาบ และโล่ และมีชัยชนะในการต่อสู้ที่สำคัญ2ครั้งด้วยกัน 7. Triarii สำหรับสาธารณรัฐโรมันส่วนใหญ่คงไม่มีทหารกลุ่มใดในกองทัพโรมันที่จะน่าเกรงขามมากไปกว่าหน่วยทหาร Triarii ซึ่งพวกเขาเป็นนักรบอาวุโสที่ติดอาวุธหอก hasta และโล่ hoplon พร้อมทั้งได้รับการฝึกฝนให้ต่อสู้ในลักษณะเดียวกับกองทัพของกรีก อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญของหน่วยทหาร Triarii ก็คือประสบการณ์และทักษะของแต่ละคนนั้นจะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปจึงทำให้พวกเขาเป็นทหารผ่านศึกที่แข็งกร้าวในกองทหารโรมันและพวกเขาจะเป็นทหารในแนวรบสุดท้ายที่จะยอมสู้แบบพลีกายถวายชีวิตในสนามรบ 8. ชาว Galatia ใน 279 ปีก่อนคริสตกาลภัยคุกคามครั้งใหม่ได้เกิดขึ้นในดินแดนทางเหนือของกรีกซึ่งมาในรูปแบบของการรุกรานครั้งใหญ่ของชาวเซลติกที่ในเวลาต่อมาได้อพยพย้ายถิ่นฐานจำนวนมากไปก่อตั้งอาณาจักรของตนขึ้นทางตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทางด้านตะวันออกสุดของอาณาจักรเหล่านี้ก็คืออาณาจักร Galatia ซึ่งตั้งอยู่ในใจกลางของประเทศตุรกีในปัจจุบัน ชาว Galatia ได้รับการฝึกฝนเพื่อทำสงครามมาตั้งแต่เด็กจึงทำให้พวกเขามีความมั่นใจในสนามรบอีกทั้งยังมีร่างกายที่ใหญ่โตมีนิสัยที่โหดเหี้ยมและมีความชำนาญในการใช้คมดาบซึ่งนั่นนับเป็นฝันร้ายต่อเหล่าทหารที่ต้องเผชิญหน้ากับพวกเขาด้วยเหตุนี้เองนักรบชาว Galatia จึงเป็นที่ต้องการอย่างมากในฐานะทหารรับจ้างทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกและพวกเขามักจะถูกเกณฑ์มาเพื่อช่วยเหลือกองทัพเฮลเลนิสต์อยู่เป็นประจำ